จากเรื่องการบริหารจัดการขยะค่ะมาดูกิจกรรมปลูกฝังเรื่องของจิตอาสานะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบนำนักศึกษาปลูกพลังจิตอาสาพัฒนาชุมชน ออกบริการเช็คตรวจสุขภาพรถครบวงจรให้ประชาชนฟรีค่ะ ที่บริเวณหน้าหอประชุมที่ว่าการอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นางสุวนิช สุริยพันตรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ พร้อมด้วยนางสริสาสารวัน หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษานำครูอาจารย์นักศึกษาสาขาวิชาช่างยนต์นำอุปกรณ์เครื่องมือออกให้บริการตรวจซ่อมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ บริการซ่อมบำรุงรักษาทั่วไป ระบบไฟส่องสว่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แก่ประชาชนฟรีค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนทยอยนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับการออกให้บริการประชาชนดังกล่าวนะคะ ก็เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจทั้งในและก็นอกสถานศึกษาค่ะนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งก็จะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไปในอนาคต ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาอาชีวศึกษา ได้มีศักยภาพและความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ ให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถเป็นผู้ประกอบการได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน สามารถนำวิชาชีพมาบูรณาการ ลงสู่การปฏิบัติจริงทำได้และเข้าใจชีวิต นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝัง การมีจิตใจเป็นจิตอาสา ในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวก การให้บริการ ยอมเสียสละโดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วย ไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบค่ะ
วันนี้นะคะทางวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบนะคะโดยศูนย์บ่มเพาะธุรกิจการเป็นผู้ประกอบการนะคะ เราได้นำธุรกิจที่ลูกๆนักเรียนนะคะเป็นคนคิดค้นธุรกิจแต่ละแผนกวิชาแต่ละสาขาวิชาค่ะนะคะออกมาให้บริการนะคะมาดำเนินธุรกิจจริงนะคะที่หอประชุมอำเภอวารินชำราบค่ะโดยที่อยู่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นธุรกิจของแผนกวิชาช่างยนต์ค่ะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะคะเราไม่คิดค่าแรงค่ะนะคะเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิความร้อนอากาศนะคะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ลูกๆนักเรียนนะคะก็ยินดีที่จะมาให้บริการนะคะโดยที่เขาบอกว่านะคะห้องเรียนตรงนี้ก็เป็นห้องเรียนจริงเป็นการฝึกประสบการณ์จริงๆของเขาด้วยนะคะที่น้องๆออกมาเนี่ยค่ะเป็นจิตอาสาด้วยเป็นการสร้างธุรกิจให้เขาค่ะคือหลังจากที่เขาจบแล้วเขาจะสามารถที่จะไปประกอบธุรกิจได้เขาสามารถที่จะคำนวณ ต้นทุนกำไรนะคะ เพื่อที่จะประกอบอาชีพของเขาได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจหรือการสร้างผู้ประกอบการรายย่อยในวิทยาลัยค่ะ
นี่แหละค่ะได้ฝึกปฏิบัติจริงด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝึกการเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตเพราะว่ามีการฝึกความเป็นจิตอาสา
อืม ค่ะ
เสียสละเวลาว่างนะคะ ไม่แทนที่จะไปเที่ยวเล่นสนุกต่างๆนะคะ ก็เอาเวลาว่างนี่แหละมาซ่อมมาสร้างให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นผู้ประกอบการที่เข้มแข็งในอนาคตต่อไปค่ะ
อืม